โอ้ คนนี้ก็ได้หลายครับ นี่ตัวงามปลากัน
เพิ่น
อ๋อ ได้
ปลากดเห็นบ่
โอ้ ปลากดนี่
ยังว่าเงี้ยนี่เด้อ ปลากด
คอยดึงบ่
ได้ปะครับ ปลาเลยครับ ปลาเนี่ย โอ้ย ปลาตัวงามนี่นะ
เปลี่ยนเด้อ
ที่ดินออกดิ
เต้น
ครับ เบ็ด เบ็ดไม้ไผ่นะครับ ได้ปลาขาวอะไรดีครับ รุ่นปลาน้ำเบ็ดนี่ <laughs> มันสะดุ้งสะดุ้งคนเมียแล้ว นะครับ เบิ่งปลานะครับ
มาอยู่
อะไรครับ
โอ้ย เหลี่ยมตาบ่เห็นมันเลย
มันก็เจ้าซิดหลายๆ เจ้าเมียเหมือนเรานะ แล้ว
ซิดขารถก็ซื้อ
เจ้ ซิดขารถอะไรพุ่นละ วันหนึ่งพาเบิ่งกันได้หลายนะครับ <laughs> ไปลุ้นเบิ่งอีกหน่อย ครับนะครับ ได้ปลาจักสองตัวครับมัน
ก็บ่ติดตัวใหญ่ๆ เจ้าเห็นเนาะ
<laughs> เดี๋ยวมาตอนมาท่านท้ายก็ยังติดดีอยู่
ดี
ตอดอยู่
ตอดดีอยู่ตอด
เออ ตอดยังมากิน เงี้ยอย่างนี้ครับ เงี้ยนี่ก็ได้
ไข่มดแดง
เอาไข่มดแดงขึ้นแบ่งสั่น
ไข่มดแดงใส่หัวอาหาร
เรามาคั่นๆ ด้วยกันเด้
กระเทียม
ครับ มันภาพเบิ่งทั้งเบ็ดนะครับ เบ็ดไม้ไผ่ มื้อนี้เซียนเบ็ดก็หลายหลังครับ แต่ว่าเขาเจ้ากลับแล้วซั่น <laughs> คุณแม่มันก็รอรถนะครับ เอา นั่น ได้แล้วครับ ได้แล้ว ได้แล้ว ปลาขาวนะครับ อันนี้ขาวอีแปงมาเอิ้น
ปลาขาวหัวล้าน เลี้ยงปลาก็ได้ยิงๆนะ
อันนี้เขาใส่เบ็ดเบอร์ใดครับไปซิดมา
เบอร์17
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 โอ้ ปลายังมาบ่อน
ปลาตอง
ตวง มาติดเบ็ดเนี่ย
โอ้ติดสมบ่ได้ดอก
เตี้ย
น้อยๆซ้ำนี่ เห็นจังไหนจำอยู่
อ๋อครับได้อีกแล้วครับ ติดต่อกันแล้วเนี่ย
โอ้ยวางเวียนยัง
เต้ ติดดีเต้
เก็บบ่มือก็บ่เต็มที <laughs> นิดหน่อยๆก็เลย
เต็มเร็วต้องติ๊กหน่อยก็นี่มา
บ่ ร้านได้ตัวใหญ่มัน
เต้ อ้าวติดอีกแล้วครับเอ้า
อันนี้ ปลานั้น <laughs> ปลาอีแป้งนี่เขาเอิ้น
ไอ้แปง เห็นหางแดงมันจะเอื้อนแต่ปลาขาวหางแดง
ปลา แป้ง
นี่ครับเป็น บรรยากาศครับ ซิดเบ็ดช่วงบ่าย 3 โมงกว่านะครับใกล้4 โมงแล้วว่าแดดยังจ้าอยู่ หน้าไฟ
ตัวใหญ่ๆก็บอกขึ้นมาตัวใหญ่ๆ
ซิดเบ็ดหน้าไฟครับมื้อนี้ครับ
มันตัวใหญ่ๆเนาะ
<laughs> เจอแนวกล้องอยู่ แม่มาจากบ้านไหนครับ
ที่บ้านอ้าวแสบ
นาชุมเสียงโอ้มาไกลเลย มาจากบ้านนาชุมแสงครับ
โอ้เดือนจ้า
มื้อนี้ก็มาพามาเบิ่งกับหมายบ้านอ้อมก่อนาดินจีนะครับเนาะ
เดี๋ยวบ่มาเบิ่งมันไทยตัวสิอยู่ ได้บัตรละครึ่งโลก
มาอยู่ครับทุกเที่ยผมมาอยู่ แต่ว่าบ่ได้มาหมู่บ้านหมู่ก่อน
ยกขึ้นมาห้องว่าซั่น
ครับ <laughs>
มันจะคือให้เนาะ ตัวใหญ่ๆเนาะ
มันมาส่งไว้แล้วก็กลับเด้
ซุมื้อมานอนถ่าอยู่ เมือแล้วบัดซุมื้อ
เออ เอา นะครับ มาแล้ว
น้อยๆ นึง
คุณล่ามครับ คุณน้อย
โตใหญ่ๆ นี่เป็นหยัง
นะครับ เงี้ยนี่มันสิได้แต่ปลาขาวนี่แม่นบ่ ส่วนมาก
เอ้า ซุมื้อก็ได้ทั้งปลากดปลาเทียมนี่เลี้ยง เออ แต่ก็บ่ค่อยได้ดอก ได้ปลาขาวเนี่ย ปลากาปลาหยังก็ได้
ครับ อันนี้เงี้ยมันฮอดดินบ่นี่ วางฮอดดินบ่
ฮอดดอก ว่าบ่ฮอด มันเงี้ยฮอดดินมันสิ บอมสิลอย บอมบ่ลอยเลย บ่ฮอด เห็นแบบมัน
<laughs> อ๋อครับ
เรามายามคนเบิด
เออ ผมมักมายามคนหมดนี่แหละผม <laughs> สไตล์ผม
มาไปรถเฮา
พอแล้วเอิ้นน่ะ
เอา เอิ้นอยู่บ่
ได้บ่แม่
บ่เอิ้น นี่เด็กคือแม่นบ่
จักแล้วแม่นบ่
แม่นบ่
บ่แม่น
กูบ่ได้ปลาดอกมื้อนี้ กูแล่นนำเขาหมู่หานั่น ปลานี่มันคือปวด คือปวด
นั่งอยู่เพิ่นได้หลาย เดี๋ยวลงมาจากสะพานนี่
นก
ได้นะ เขาเจ้าได้ปลาหลาดนี่จะตัวใหญ่
อุ้ย หมูสะดุ้งบ่หรือหมูเบ็ด
เบ็ดฝรั่ง
เอ้า กินหยังล่ะมึง ว่ามันติดปลาใหญ่
ของอันนี้
ปลา
เออ
บ่ได้ดอก กูแล่น
ไปเซา
ไปแล้ว
เซาแล้ว เซาแล้ว
เนี่ยเราไปเซาแล้วครับ เอา ได้หลายแล้ว
เอา ครับ เอา
ครับ เอาปลาตัวงามเลยครับ ได้หลายแล้ว เมือแล้ว
เมือแล้ว ได้หลายแล้ว มื้อใหม่สถิตอีก
มื้อใหม่สิอีก กินมื้อละส่ำนี้ล่ะ อันนี้ไปขายพร้อมบ่
บ่ล่ะ
เออ
ขายจังไหน
มันได้หลายก็ขายพร้อมแล้วเนี่ย
ขายแล้ว
ไปซุมื้อเลยบ่ครับเนี่ย
บ่ล่ะ โดนๆ จังได้มา มาก็
เอาครับ นี่มัน
ไปเลย
แม่มันจะเซาแล้วครับ จะได้กลับบ้านครับ
เอาลงเฟซโลด
ครับ มาเบิ่งปลาครับ โอ้ มันก็ได้หลายครับ นี่ตัวงามปลากัน
เพิ่น
อ๋อ ได้
ปลากดเห็นบ่
โอ้ ปลากดนี่
ยังว่าเงี้ยนี่เด้อ ปลากด
ข่อยดึงบ่ขึ้นสองเทื่อ
ได้ทุกคนเลยครับ
ปลาตะเพียนใหญ่
โอ้ย ใหญ่ คือกันนั่นล่ะ เจ้า
วิ่งวับวับวับอยู่
ได้ตะเก็ดขึ้นมา
บัดนี้เบ็ดลากก็ไปเฮ็ดเบ็ด
เอาเบิ่งครับ
เบ็ด
อันนี้บ่ได้ดอก เลยสิได้อยู่ก็บ่
ก็ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้ เออ ได้คือกันนะครับ
ได้อยู่ บ่ได้ แต่ว่ามันได้หลายกว่าหมู่บ้านนี่
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามช่องวิถีชุมชนด้วยนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ